สวัสดีค่ะครูพิงศิวิไลสุดตาสมาแล้วค่ะนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำธุรกิจศิวิไลนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักธุรกิจศิวิไลแต่หลายๆคนอาจจะรู้จักในนามของ Happy Fruity สวนกล้วย แก้จนปลดหนี้นั่นเองนะคะ หลายๆคนรู้จักในมุมนี้นะคะ แต่นะคะวันนี้ครูพิงจะมาขยายให้นะคะ ทุกท่านได้ทำความเข้าใจกับศิวิไลนะคะศิวิไลของเราเป็นแอปพลิเคชัน เป็นซูเปอร์แพลตฟอร์มค่ะ ที่เป็นมากกว่าแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนั่นเองนะคะ ของเราทำนะคะ section แรกออกมานั่นก็คือ e-commerce นะคะ มี shopping mall นะคะ และนะคะเรามี item ที่เป็นสวน Happy Fruity นะคะ เป็นสินทรัพย์ เอ็น เอฟ ที ค่ะ ให้ทุก user นะคะ ได้เข้ามาเป็นเจ้าของสินทรัพย์ เอ็น เอฟ ที ด้วยเงิน สามร้อย บาท และมีรายได้ มีรายได้นะคะ มีแอปพลิเคชันที่ไหนที่จะให้ user ของคุณนะคะ มีรายได้บนแพลตฟอร์มได้ นอกจากนะคุณควักเงินของคุณแล้วไปช้อปปิ้งบนแพลตฟอร์มเขาแค่นั้น ถูกไหม แต่ที่ศิวิไลค่ะนะคะ ใน item ของ Happy Fruity เนี่ย ให้คุณได้เข้านะคะมามีรายได้กับสวน Happy Fruity นั่นก็คือเกม เอ็น เอฟ ที ค่ะนะคะ และก็ศิวิไลของเรานะคะ ปล่อย section แรกออกมานั่นก็คือ e-commerce shopping mall นะคะ และของเรานะคะจะเป็นซูเปอร์แพลตฟอร์มที่ขึ้นไปใน layer ที่สี่นะคะ อีกหน่อยเนาะ อีกหน่อยเราจะมีนะคะให้คุณมากมายหลากหลาย ซึ่งนะคะเป็นระบบฟินเทคที่ทำธุรกรรมการเงินแบบไร้เงินสดนะคะ ตอบโจทย์โลกเงินดิจิตอลโลกในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ moving นะคะ คาเฟ่เนาะ อ่า ดิจิตอลนะคะ ดิจิตอล ดิจิทัล ดิจิตอลแพลตฟอร์มนะคะ investment นะคะ พวกการลงทุน คริปโตเคอเรนซีนะคะ Booking นะคะ การจองตั๋วหนังโรงแรมที่พักเครื่องบินต่างๆนะคะ จะมีทั้งหมดในแอปพลิเคชันเดียวนะคะ แล้วก็ Charity พวกการกุศลนะคะ อ่า Forex นะคะ การลงทุนเนาะนะคะ แล้วก็ A Education นะคะ Education พวกระบบการศึกษานะคะ อ่ะนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ จะตามมาในอนาคต ซึ่งนะคะศิวิไลของเรานะคะ ได้วางแผนไว้หมดแล้ว แต่ section แรกที่ปล่อยออกมาก็คือ e-commerce เนาะ เพราะตลาด e-commerce เนี่ยมีมูลค่ามหาศาลนะคะ ตอนนี้ทุกคนช้อปปิ้งออนไลน์กันแบบเก่งมากๆเลยคนไทยนะคะ เราก็เลยปล่อย e-commerce มาก่อนนะคะ และใน อี พี นี้นะคะครูพิงก็ขออนุญาตแนะนำศิวิไลเพียงเท่านี้ และอยากรู้ต่อไป อี พี ที่สองนะคะ